เอ้าตกไอ้เสือเอาให้เราเนี่ย
ทำเมื่อเราไปเนี่ย
บู๊ย
นี่ยังถึงสนะอยู่นี่
พี่เล่นเมด
เออบุระจะ
นี่น้ำอยู่ นี่ยังน้ำอยู่
แต่ไม่ใช่อีชานะอีชามันเลือกมาทำไมไม่รู้น่ะ
เออ
อือหือ
ไล่กินฟรีรถเพียงย่านเพียง
กิน
เอาไปนี่เรายิงสามได้อนี่เนาะ
บ่เห็นจะสิเมื่อเดินก็เดิน
บ่มีดากเขาบ่มีดาก
เออ มีดากอยู่ไสล่ะ
ทำไมช่วงนี้เขาชอบเอาอิชามาลมอะ
ดากมุมนั้นบ่มีเห็นบ่
นี่เขาแย่นี่อ้ายเขาลงมานี่เขาแย่นี่ปุ๊บแล้วเขาก็
เจอหลายเกมมากเลยอิชาลมจำได้ปะ
โทษดากมุมเขาบ่มีเห็น
แย่นี่ปุ๊บ
โอ้ย
บ่มุม
มันดีเหรอวะ
เมื่อกี้เจ๊นั่งๆมาเนี่ย
นี้นั่นน่ะ
นี่ก็สิบ่สามบ่บ่มีดอก
เจอบ่อยมากเลยช่วงเนี้ย
เขากินสองเขากินสองเลย
สามคือเก่าละสามคือเก่านั่น
ดากเก่าบ่มีเด้อ
เออเอา
เขากินสอง
เออ อืม
มื
สามคือเก่าด้วยป้าบป้าบป้าบ
อยอมไปยอมไปบอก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 กันอ่ะบอกบ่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 
ว้าย
เฮ้ย
มันบ่ได้ขาด
จะกินมั้งอีเหนียว
บ่ขาดจังไหนหมากนี่ไหม
แล้วแต่เจ้าเลยอะ
เอา
นั่น
เอา
ย่างใส่เหรอ
ยางใส่
ยากใจดิ
ยางใส่
นี่เด้
ต่อไปดิเออนี่ไป
นี่ดีนี่ดี
ต่อ
กินสองหน้องไหลอีกแล้ว
แม่มขาดน้ำหญิงได้รวดนี่
มันสุกเด้หาม
นี่นะ
บุ้ยเวลาเหลือเยอะแยะ
อืมขาดครับว่าบาท
เบิ่งเวลาเลยเว้ย
มึงไม่ได้ละดิ
โอ้
เอาเดี๋ยว
ไป
สาธิตได้ป่ะ
มาต่อทีนะอ้าว
ไปแผ่เสียป่าด้วยวะ
กิน
ต่อไหม
โอ้โห
เอาไปนี่แล้ว
โหดนะวะ
กินครับกักมันไปแล้ว
บ่ได้มันเป็นตัวเป็นเลยวะ
จานมาบ่ลงบ่
มันบ่มีปลาเขาวะ
บ่มีตัวอย่างได้น่ะ
อะไรกินมึงนี่แหล้วว่ามีตัวยางได
ติดที่หาง
เนี่ยสองแบบพี่เนี่ย
สองเขา
เฮาก็บ่ให้กินตัว
นี่ที่แหละว่าให้กูกิน
มีเขาฮอตนะครับ
แม่
อ้าวอ้าว
มันก็รู้เราสิไปตัวใด
จะพูด
เอานี่แหละ
ไม่มีตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่าง
ออกมา
ไปไปไงเออ
ไป ยางครับแม่
อืม
บอกว่าไง
ยางยาง
กิน ใส่ปลาแดกไว้ห้อง
เอาเออ
มันถึงยิ่งวะ
ใส่ปลาแดกไว้ห้อง
เขากินของเลยตัวแรกนะเขากินมันเลย
กินมันเลยตัวนึงนี่
อืมขาด
กินไป
อืม
ถึงไม่กลัวกลัวไม่เก่ง
ขึ้นมาดิฮอตอ่ะฮอตขึ้นมาฮอตอ่ะ
เฮ้ยอย่าเฝ้าเดินฮอตไปตัวอื่นเบียงตัวนี้ไปเขาฮอตไปไปไปรวย
ฮอตน่ะขึ้นมาฮอตอย่า เอาฮอตขึ้นมาโหลดอ่ะเพื่อนท่านน่ะเออนั่นแหละ
โอ้เสียไปยังไง
โอ้ยหืมมันเห็นยังไง
เอาเอาเอา
คิดยังไง
ยังเขาเดี๋ยวมึงมาไว้หลอมนี่
เอาไว้เมตตา มันสะ
ยังมาพี่
หือ
ย่างเขาฮอตก็บ่เขา
แม่น
บ่
โอ
มัน้เสียเปรียบเนี่ยเขากินข้อมันเดี๋ยวเมียเขากินสองอย่าไปกินเขาเด้หอดมาพี่
นั่นมาพี่ครับ
โอ้เดินตะหอด
เออหอดมาพี่
มาพี่ได้แล้ว
เล่นมานี่เดินตะหอด้
โอ ยคิดคักจะมากบักลายนี่
พุ่นน่ะ ไปไปไปเขาฮอตไปไงเออไปที่คาบานเนี่ย
เออนั่นแหละ
จับกินตัวนี่ไปไง
เขากินสอง
เขากินสองเอาอะไร
หอด
ทูก้าไปบนนะ
เขา เข้าพอดี
ทูก้าน่ะหายขึ้นบนนะ
สามอะว่าเอาไหม
เอาเลยเนาะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ได้ให้แล้วพอดีเอา
ลิงไปด้วยนะ
โอ้ยบอกแล้วอย่าเดินตะฮอดบานเนี่ยหนึ่งสองสามหลับครับ
เสมอ
เอออย่าคิด
เว้ยแทนที่จะไปฮอดเอา
เอามึงสิไปไหน
อืม
ยัง
อ้าว
ยังยังยังไปทุดทุดนู่น
อืม
เปิดเลยเปิดเลยเมียไม่อยู่
ไม่พี่ตัวไม่หนีตัว
ยังไม่กันจะย่างเออไปเลยไปงี้เออนั่นแหละ
เอา
เอาเอา
เอามึงไปใส่บัตรเนี่ย
มึงไปใส่บัดทีเหนียว
เอา
เอาไปนี่
เอาเออมึงไปใส่
เออ
เสมอแล้ว
ลองเบิ่งเดี๋ยวบ่เสมอนะอาย
เอา
เข้าไป
เขาสิไปใส่
เอา
ลิงอยู่ไหนลิงอ่ะ
คือยังถูกแล้ววะ
โอ้บอกแล้วอย่าไปเดินตะหอด
แมน
เดินอีกหวะมีฮอตกัน
เนาะ
พิษที่ค่ะอาจารย์เสือต้องลงมาวะ
กิน อืมของมันลูก
หืมหืมถือสามเลนได้บ่
อืม
ไปมันสิ
อ้าวหนีแล้ว
เขากินมัน
เขากินมันบ่
อืม
แม่นบ่เนาะ
กินสองหมดแล้ว
เมียนบ่เนาะ
เอา
กินไปแล้วชนะสนามไฟแล้วตอนนี้
เออเนี่ยยังไฟก่อไฟกูดีละ ห่วย
โหดเกิน
นี่
หนีไปใส่
ที่เขาฮอตเนี่ย
หนีกูเข้าฮอดอ่ะ
เอา
ไปซั่น
กิน
เอากิน
ไปกินอีก
กินมึงอีกนี่
โอ้
ไปกินอีก
กินมึงอีกเนี่ยเอา
กลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะ
โอ้
นี่ก่อน
กินอีกครับพี่
กินพี่บ่
เออ
มันเงี้ยสองเนี่ยน่ะ
เข้าฮอต
มันเงี้ย
หนีที่เขาโอ้ย
หนีใส่สิหนีใส่
เอาอยู่ไปไหน
นี่เขากินตัวเดียวนะเมนบอกดีกว่าเสียสองดิ
เปิดนี้ตัวเนี่ยเปิดนี้ตัวเนี่ย
คิดพี่มึง
ถึงเที่ยวเขาฮัดเอาเลยไปยัยเอาเลยให้เพิ่นเขากินเนาะแลนเขาฮัด
เขาเบิด
เอาละนั่นแหละ
เบิดหลายแท้
ตีป้อมหน่อยแล้ว
เขาฮัดเขาฮัด
ไป
เขารัดเออ
สวย
เอาเขาฮอตที่ไหนเทียตามเนี่ย
หือค่อยเข้าฮอตก่อนเลยบ่วะ
เขากินแล้ว
ลิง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 
เอาสุกเดี๋ยวอ้ายบ่ได้เอาเข้าตอนนี้เราอย่าไปซีเรียส
อัดไว้หันน่ะแง่รอด
เอา
เขาฮอตสองเนี่ย
เอาได้ฮอตมันออกกูกินพ่อมึงแล้ว
เออ
กินหมวกเลย
เปิดกิน
ฮะ
นี่ไปหดฮอตมาพี่
บ่ครับ
ฮอตจับมานี่เออ
เออไม่ตัวยางแล้วนะต่อต่อไปไงต่อ
เอาเลยเนาะ
เออต่อ
เขาสิกินตกนี้แม่นบ่เราต้องเอาตัวหนึ่งบ่เอาบ่ได้ดอกเราได้เปรียบ
เอา เอาวัดกินบนแม่สองแม่
เอาหอกินไป
เสมอซะน่ะอ่ะ
ขังมึงนี่แล้ว
จับทางบ่ได้
เอาค่ะ
เอาขาเลย
เอาดิล่ะ เอามา
เอาเอามึง
เอา
เอามา
เอาปั๊บ
เอาปั๊บปั๊บปั๊บ
เอ อแม่นที่บอกว่าไงเสมอบ่ต้องเดินเสมอเลย
แม่นแล้ว เออเสมอเลย
เนี่ย
ก็สนับสนุนก่อน
ทำก่อน
ขั้นรายการ
อู้ไม่กันรายการ
เอาขึ้นได้จังใดเอาเอาหนีสองบ่ออก
สองคืน
กินตอนนี่นี่ก่อนครับบอก
เออ
ไปนี่เฮา
ดิน กิน
ไปเฮา
ทำกันทำกันทำกันอาจารย์
ใช้บ่ปากเฮาใช้บ่ปากเฮาไล่กินเฮา
ไปกินหมีป่ะเนี่ย
กักไว้เขาต่อ ไล่กินรถหยัง ไปเฮาไปเฮาไล่กินเฮา
เฮ้ย
กินเฮาใส่ใส่อยู่นี่นะ ไล่กินกักไว้
เอา
เอาเฮากินทางนี้
หลับขาบ้า
ไปทางนี้เฮาไปทางนี้เฮาไปทางนี้เฮาไปเฮา
โอ้ มันออกไปใช้เหรออาจารย์มันอ่ะ โอ้
มวยตื้นๆ
โอ้อ่อนใช่ไหม
อาจารย์ทนมาได้ที่ลงมาอีกแล้ว
หัวมันจะอยู่หาทัศนะพ่อตายอยู่ไหม
โอ้ยเว้าบาปเว้ย
อืมมากดีอยู่ได้ป่ะเสียยกนะ
เฮ้ย
สี่ยกหานี่ไปเบิร์ดเลย
วีแหลมตีเข้าแล้ว
จีนเอ้าจีน
อันนี้อันเนี่ยจำมวยอันนี้นะมวยตีมัดไหมหนึ่งสองสามนำเอากันเขาบนนอกเลยเนี่ยว่าแม่
ไป ไป
ยกหาเมามัด
ไป เข้าฮอตแล้วไป ไปเลย
ต่อมานี่ออกไปรถเขาจะไปใส่เดี๋ยวนี้โอ้ย
เอา เอาไปเข้าฮอตเลย
เดี๋ยวผมถามลูกพี่เนี่ยเราจะไปไหนต่อ
บ้านเขายังไม่เปิดเลย
บ้านหลังท้ายเขายังไม่
กิน
เอาคือบ่ให้เขากินรถวะลมบ่ได้อีก
ไป
โอ้ขาดขาด
กิน กิน
กินมันรอดเอาฮอตไหม
นี่
เอาออกตัวหนึ่งซะ
บ่เดินหนีเดินตัวนี้หนีเออ
โอ้ย
นั่นละเดินไปนั่นละ
อะไร
ยินก่อนเนี่ย
กินเนาะกินอีกนี่นะ
คุณเดินตายสองอ่ะ คุณเดินมาไงอ่ะ
กินอีกนี่นะ
ส่งก็บ่ได้
สอง
เอา
กินไหม
เอากินแล้วนะ
โอ้ย
กล้าปอวะ
หมดเวลาแล้วเอา
เฮ้ย
กล้าปออยู่วะ
อีก
อย่ายันอย่ายันโว้ยอย่ายันลงก่อนตาหนึ่ง
โอ้ ย เดี๋ยวจะสอนมวยให้
อย่าไปบอกอย่างนั้นนี่แจมเลยเนี่ยระดับประเทศเลยเนี่ยเดี๋ยวกูกูเองเลยเนี่ย
เขายอม เขายอมโคตรเหรอลูกนี้หมดแล้วนี่
เอา
เก่งบ่ย่านย่านแต่ซ่าไป
เออ
เพื่อน
อย่าแพ้เด้อเสียเชื่องเนี่ยบอกไปหลายอ่ะ
โอ้ยมาอีกแล้วสิมาอีกแล้วบ่
ตื่น ตื่นแล้วนี่เห็นบางตื่น
โอ้สิมาอีกแล้ว
ยังว่าสามดอกไปโหลด
อืม
มันติดต่อกักไง
เอาแต่เม
เอาอย่าง
ก็ต่อกักแบบต่อกัก
ตับเมม
บ่ต่อกัก
มันเป็นมันเป็นตำรา
ต่อกัก
ขึ้นไป
ขึ้นไปเป็นยัง
เอาเขาคือบ่เขาฮอดอ่ะ
เอาคือบ่เข้าฮอด
เขาบอกเขา
นี่ก็ได้เขา
เออ
ได้เขาคือ
เดี๋ยวก็ได้เขา
ในเขาเรา
ได้เขาแล้ว
แม่มฐานดีพร้อมเอาบาดเนี่ย
ฐาน ฐานดีพร้อมแล้วเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
กินซะเป็นยังตัวนี้
กินเลย กินฉองเลย กินที่
กินสามมันลด
โอ้ย
เอาดิ
นั่น
ยาเดือนหันกินสองครับ
สอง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 
ย่างหน้ารถให้เรากินสามรถจบ
ให้กินเอาให้กินเลย ว่าแล้วหมากขึ้นมาประทัน
สามก็เอา
จวบ
เป็นยังไง
ว่าว่าหมากนี่มาแล้วอ่ะ